คุณครูบอกแม่เองเมื่อกี้ว่า เอ๊ะทำไมเรามีพลังมีความ อะไรที่จะอธิบาย แล้วก็ตอบโต้สิ่งที่เขาทำมันมันไม่ใช่นะ มันมันไม่ได้ประโยชน์ เพราะว่าคุณครูก็เลยเคลียร์นะแต่คุณครูทำไมมีพลังเคลียร์ ที่แท้คุณครูมีความรู้ ของที่เคยหลักภาวนามาในอดีต มันก็เลยทำให้มีความรู้เหนือเหนือจิตดวงอื่นที่เขาเป็นจิตธรรมชาติ จิตมนุษย์ถ้าไม่ปฏิบัติเป็นจิตธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคุณครูมีมีมีจิตที่ถูกภาวนามาคุณครูก็เลยอ่านสิ่งนั้นออก ออกตรงที่ว่ามันไม่ใช่คุณครูก็ไม่อยากให้ทำ เพราะว่าคุณครู คุณครูเข้าใจไหมก็อย่างที่ว่าเอ่อเอ่อ นักเรียนมหก จ้ะ แล้วแล้วนี้มันจบแล้วคุณครูจะไม่ให้มันเข้ามหาวิทยาลัยเหรอนั่นแหละแบบเดียวกันเพราะนั้นคุณครูขึ้นไปเรียนตรงนั้นแล้วแล้วคุณครูก็ยังเห็นก็ยังมาเจอพวกมหก อ่ะเพราะนั้นคุณครูก็เลยรู้ว่าไอ้พวกมหกมันคิดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่ามันกูกูกูออกกูออกจากตรงนี้ไปแล้วกูตรงนี้กูผ่านแล้ว นี่คือ อุปมาอุปไมยว่าจิตที่รู้ธรรมในอดีตชาติมันมาสานต่อมันมันไม่หายที่แม่ยืนยันว่าไม่หายนะจ๊ะเพราะถ้าได้แล้วไม่หาย พอพอพอเข้าใจใช่ไหมคะทานโทษค่ะอืมไม่ไม่หายค่ะมันมาสานต่อไม่เพราะว่าปฏิบัติ ด้วยกายวาจาใจ ไม่ได้ปฏิบัติด้วยไม่ได้ปฏิบัติด้วยอามิส เอ่อสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างนู่นสร้างนี่แต่เมื่อกี้แม่ก็ว่าถ้าสร้างได้ก็เอาถ้าเราไม่เดือดร้อนก็จะได้เป็นกำลัง จ้ะไม่ใช่ว่าจะไม่สร้างสร้างก็สร้างไปถ้าเห็นว่ามันประโยชน์แต่แต่แม่พระแม่เล็งไปที่พระพุทธองค์ไม่เห็นไม่เห็นเน้นไม่เห็นสอนเลยว่าต้องสร้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแต่บอกให้อยู่กับต๊อป อยู่อยู่อะไรอ่ะ อยู่สมถะมากเลย เรียกว่าอะไรๆที่มันเขาทิ้งแล้วเอามา มามาทำใช้อะมาใช้ของใช้ยังโลกเขาไม่เอาแล้วเอามาใช้นะคะ แล้วก็ที่อยู่ก็นั่นแหละค่ะ เขาเรียกถ้าคนคนอีสานเขาเอิ่นเถียงหน้า <laughs> เอออยู่แค่นั้นเองค่ะเออถ้าคนทางทางภาคใต้เขาจะเรียก ขนำ สรุปแล้วก็คือต๊อบกับต๊อบน้อยนะคะ นี่เห็นไหมท่านท่านเป็นผู้บรรลุโลก บรรลุแจ้งโลกเป็นผู้มีบุญบารมีเป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นผู้หลุดโลกเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศเป็นผู้ที่มีสามารถ เสวยแต่สุขเดียวล้วนๆฆ่าอวิชชาหมดพลิกจิตพลิกใจได้หมดแล้วจัดการกับจิตใจได้หมดแล้วท่านยังต้องอยู่แค่นั้นได้ท่านไม่เห็นต้องหาอันปราสาท อะไรอะ หออะไรหอปราสาทอยู่ไม่ใช่เหรอเออเขาเรียกอะไรเขาเรียกหอคฤหาสน์ ทำนองนั้นท่านไม่เห็นต้องไปหาอยู่ท่านทั้งทั้งที่ท่านสามารถอยู่ได้จะเอาอลังการขนาดไหนเพราะว่าท่านเกิดใน อะไรพุทธ หน่อเนื้อเชื้อสายกษัตริย์ อ่า เทพมาเกิดไหม ฐานะ สูงแล้วมาเกิดไหมนะ อ่าหมายถึงแต่ท่านยิ่งมามาจุติเพื่อจะมาตรัสรู้อีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ท่านบารมีขนาดไหนแต่ทำไมท่านไม่ฟุ่มเฟือยนี่นะ อ่าไม่ฟุ่มเฟือยเลยแล้วแล้วทีนี้ถ้าฟุ่มเฟือยมันก็จะหลงมันก็จะติดติดทั้งกินทั้งอยู่ติดทั้งที่อาศัยติดทั้งอ่านี่แหละเขาเรียกอะไรอ่ะสถานที่ที่อำนวยความสะดวกมันติดแล้วมันมันก็เป็นเรื่องของ ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยวางอะจ้ะ ใช่ไหมเพราะนั้น อันนี้เราก็มองตรงนี้แหละค่ะว่า ถ้าปฏิบัติจริงๆละจริงๆเข้าสู่ทางธรรมเพื่ออยากให้จิตเรายกระดับขึ้นมาไม่เป็นจิตของธรรมชาติเราท่านถึงได้พาเราวาง ปล่อยไม่เอา ก็เอาแค่อาศัย เห็นอาศัยทุกกรณี แค่อาศัยทุกกรณีไม่ตั้งแต่เรื่องเสื้อผ้าตั้งแต่เรื่องกินเรื่องอยู่ตั้งแต่เรื่องภาชนะที่ใช้เรื่องของใช้นี่ในตัวเอาแค่อาศัยทั้งนั้นเลยค่ะ เอาแค่อาศัยทั้งนั้นเลย มันไม่มีสมบัติเลยค่ะ ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากโลกสมมุติมหามหาบารมีแห่งจิตไม่มีสมบัติ มีแค่ผ้าสามผืนอยู่ตลอดชีวิต สังคติ สบง จีวร อังสะ ที่อังสะกับกับ สบงนี่แหละที่ที่ทรงเปลี่ยนอยู่มั่ง เพราะอะไรมันเป็นของนุ่งแล้วมันเป็นของเสื้อเสื้อ เขาเรียกเสื้อในเนาะเสื้อในพระเขาเรียกอังสะเนาะอืมนะก็ที่จะเปลี่ยนมั่งก็คืออันนี้ นอกนั้นก็อยู่ได้ตลอดชีวิต ท่านท่านไม่ฟุ่มเฟือยเลย แล้วทีนี้มนุษย์ อลังการมันอลังการเลยนะดังนั้นถ้าว่าเราปล่อยวางได้มันก็เลยทำให้จิตเราว่างวางเปลี่ยนเพราะจิตธรรมชาติมันชอบชอบอลังการชอบคฤหาสน์ <laughs> เออชอบ
เจ้าค่ะ
เออเออข้าเรียกคฤหาสน์ป่ะไม่เรียกไม่ถูกเท่ อ่าแล้วก็
ถูกต้อง
เออไม่แม่เรียกเออไม่เรียกไม่เป็นเออเท่จะไม่มีขอให้ครูเท่กับมนุษย์ทั้งหลายในโลกใบนี้
ขนาด
ถูกไหม ก็ก็ เขาบ้านมันอยู่ตัวน้อยๆมนุษย์ตัวน้อยๆแต่ทำไมที่อยู่มันโอ้โห เห็นแล้วน่ากลัว ตัวเล็กๆเองอ่ะ ขึ้นไปแล้วทำไมที่อยู่มันอะบักบักบักมหาลานขนาดนั้นล่ะ ที่ดินก็เป็นเป็นไม่รู้กี่สิบเป็นไรสี่ไร่ห้าไร่แล้วบ้านก็จนไม่กล้าเรียกบ้านเรียกคฤหาสน์อ่ะ ไม่เรียกถูกป่ะเอออ่ะอ่ะแล้วแล้วนี่คือยังไงนี่คือความคิดของธรรมชาตินี่นี่เขาไม่ผิดนะแต่ว่าแตกต่างกับที่ผู้ท่านบริสุทธิ์หลุดโลก สุขอย่างเดียว ต่ำต้อยลงมาไม่ต่ำกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ตบกระต๊อบ <laughs> เรียกอะไรเรียกไม่ถูก เถียงนาบ้านอีสานก็เอิ้นเถียงนาที่ว่าเมื่อกี้ค่ะแล้วก็คนทางภาคภาคใต้เขาเรียกเออกระหน่ำนะจ๊ะ ก็สรุปแล้วก็ยกไปไหนได้เลยนะกระต๊อบที่ว่านี่ท่านเอาแค่นั้นตลอดชีวิต จ้ะแล้วแล้วอีกทีก็กดการกดตรงไหนก็ได้ที่พอหลบแดดหลบฝนได้มั่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ท่านท่านอยู่อย่างนั้นท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดโลกแต่พวกเราอยู่อย่างนี้ นึกว่าสบายเหรอนึกว่าเท่เหรอนึกว่าสุขมาลงสู่โลกไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งร่างกายเรามันไม่มันไม่อายุยืนเหมือนคฤหัสถ์ดิแต่คฤหัสถ์มันอยู่เป็นพันๆปีก็ได้ดิ <laughs> เออเอออย่าว่าแต่เพราะว่าซ่อมไปดูอะไรไปก็ได้เพราะมันแข็งแรงอยู่อะ เพราะว่าเขาทำอย่างดีแล้วทำไมมนุษย์ต้องไป สร้างอะไรขนาดนั้นอลังการก็ก็ ก็อย่างนี้คือคือนิสัยธรรมชาติ อันนี้กำลังพูดว่าปล่อยวาง กับกับอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบเหนือธรรมชาติ ต่างกันขนาดนั้น ถูกไหมคะ จ้ะแล้วทีนี้มามาสงสงเคราะห์เขาย้อนเข้ามาเรื่องที่ว่า เพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมทำงานที่คุณครูเห็นว่ามันมันไม่มันไม่เหมาะสมที่จะเอามา อ่าเนี่ยเราก็เป็นผู้ ผู้ให้ความรู้เด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดทำตรงนี้มันไม่ใช่อย่างเงี้ยคุณครูก็ได้จะบอกไปแล้วคุณครูบอกไปแล้ว ครั้งหนึ่งเขาก็ยังไม่หยุดอ่ะคุณครูเอาอีกครั้งหนึ่งนะนะครั้งสองเขาก็ยังไม่หยุด ถ้าเขาทำอีก ตัดเลย เราสงเคราะห์เข้าทำตามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ลงโทษสาวสงฆ์แบบนี้เหมือนกันค่ะ ผิดครั้งแรกท่านให้ท่านให้อภัยค่ะ ท่านให้อภัยผิดผิดครั้งแรกท่านถือว่ายกให้อยู่ อ่าพอครั้งสองท่านก็ยังเมตตาเอามาสอนบัดนี้ สอนบอกแนะนำ สิ่งที่ผิดด้วยนี่ผิดซ้ำๆซากๆครั้งที่สองท่านก็สอนผิดครั้งสามท่านตัดออกเลยค่ะ ตัดออกเลยมึงออกไปจาก สถาบันออกไปจากความเป็นสาวกเลยไม่ไม่อยู่ในตัดขาดเลยนะคะ จ้ะเพราะท่านถือว่าแบบนี้ ต้องกลับไปสร้างบารมีก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ท่านใจร้ายนะคะ เพราะท่านเห็นแล้วนี่ว่าท่านตรวจดูหมดนะตรวจดูรู้แจ้งรู้แจ้งว่าคนเราอ่ะผิดครั้งแรกเอาโอเคไม่เป็นไรก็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 ปล่อยมันก่อนอโหสิกรรมให้มันเพราะมันเป็นคนมาจากธรรมชาติ เอ้ามันผิดมันผิดดังเดิมอีกแล้วนี่หว่ามันไม่ได้แก้ไขเลยนี่หว่าก็เรียกมาสอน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 จนทุกอย่างบอกแนะนำทุกอย่างเลยว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกมันมันบั่นทอนมันทำร้ายตัวเองอ่ะอ้าวก็โอเคผ่าน เอ้ามันทำอีกแล้วนี่แม่ ท่านก็อ๋อ แต่ท่านไม่อธิบาย แต่เราเอาคำเอาเอาเนี่ยเอาตำราที่เราได้ยินมาเราเรียนมาได้ฟังมาเนี่ย มาเอาประโยชน์ก็เลยรู้ว่าครั้งที่สามไม่ต้องตัดมันออกไปเลยนะ ตัดมันออกจาก ทายาทเลยอ่ะท่านไม่ท่านไม่เอาไว้ใน พุทธศาสนาไม่ ปล่อยไปก่อน ไม่สอนนี่ค่ะแทงบัญชีเราที่เราบัวบัวใต้น้ำไปเลยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บัวใต้น้ำใต้โคลนตมโผล่ออกมาเต่ากินหมด โผล่มาสัตว์กินหมด
อืม
นะท่านแทงบัญชีไว้งั้นนะมึงมึงไปอยู่ตรงนั้นก่อนกูจะเอาแต่บัวสามเหล่าถูกไหมนี่แหละจ้ะ
เจ้าค่ะ
ท่านถึงบอกว่าเราเราที่อยู่ใต้โคลนโผล่มาเมื่อไหร่เต่ามันเอาไปกินหมดแล้วยังไม่ทันจะขึ้นมาหาท่านได้เลย อันนี้อุปมาอุปไมยใช่ไหมคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเห็นว่าเพื่อนร่วมสถาบันเป็นแบบนี้แบบนี้ครูก็ถ้าก็หาวิธีอย่างที่แม่บอกตอนต้นๆนะจ๊ะ นะว่า อ่าสามครั้งแล้วยังไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องไปนั่นยุ่งเขาแล้วปล่อยไปตามบุญตามกรรม
ใช่ <laughs> ไม่ต้องยุ่ง
จ้ะ จ้ะไม่ต้องยุ่งแล้วเออนั่นแหละเพราะเพราะเราไม่ผิดไงเรานึกถึงคำสอนนึกถึง การปฏิปทาที่พระพุทธองค์ปฏิบัติหรือทำต่อสาวก นาน เราไม่ผิดนะคะไม่ผิดค่ะที่ไม่ใช่ใจร้ายค่ะ เนาะเพราะว่า เราเราเข้าใจความหมายนะคะ อ่าเราให้โอกาสแล้วนะคะ ก็อย่างนั้นแหละจ้ะ เราก็เราก็อย่าไปโกรธไปขุ่นไปเคืองเขาเราก็ ทำตัวไปตามปกติ
อ่า
จ้ะ เป็นเช่นนั้นแหละค่ะ แล้วถ้าเวลานี้ที่คุยมาทั้งหมด เข้าใจว่าคุณครู วันนี้พระธรรมจัดสรร เพราะว่า คุณครูเป็นเป็นผู้มี อะไรเป็นผู้มีความรู้ ให้กับชาวโลกอยู่แล้วให้เขาได้ไปประกอบสมาชีพให้เขาได้มีไปไปทำงานทำการให้เขาได้มี อะไรชีวิตอยู่ด้วยด้วยความรู้ที่ที่เรียนมาก็ได้หาทำงานทำการได้โตขึ้นก็ได้มีงานมีการทำเพราะทุกคนมีความรู้ ก็แล้วแต่จะไปสอบตำแหน่งตำแหน่งไหนนี่คือผู้ผลิตผู้ผลิตบุคลากร แล้วทำไมจะไม่เข้าเรื่องไม่ไม่รู้เรื่องนี้แล้วถ้าพอคุณครูรู้รู้เรื่องนี้อีกรู้เรื่องที่ว่า ปฏิบัติต่อใจ มันได้อีกแบบหนึ่งอ่ะปฏิบัติต่อจิตตามตามพุทธเจ้าได้อีกแบบหนึ่งแล้วทำไมคุณครูจะทำไม่ได้เพราะคุณครูมีมีวิชาตัวนั้นเป็นตัว ตัวตัวกำลังอยู่แล้วค่ะ
เจ้าค่ะ
อ่ะแต่ที่ที่แม่พูดเมื่อกี้ก็คงเข้าใจใช่ไหมคะว่าความรู้ในโลกใบนี้เอาไปด้วยไม่ได้ ตายไป มันก็มันก็ไม่ไป ที่ว่า ที่ว่า มันจบลงที่ที่โลกใบนี้เลยความรู้นะแต่ความรู้ที่พระเจ้าสอนเนี่ยมันตามไปอันนี้ย้ำเฉยๆเนาะจ้ะ ย้ำเฉยๆมันตามไปไม่ไม่หล่นหายแม้แต่หยดเดียว ทำไมถึงไม่หยดหายก็เราเป็นคน เป็นคนจัดการกับใจเรา เมื่อวางแล้วมันไม่เอามาใหม่นะ ใจเนี่ยถ้ามันได้วางแล้วมันไม่เอากลับมาใหม่นะเพราะมันกฎธรรมชาติถ้ามันได้ตัดสินใจวางแล้วมันไม่เอากลับเข้ามาเด็ดขาดนะ ขาดสะบั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นถึงว่าถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อให้เราอะ รู้ความจริงแล้วเพื่อบุญบารมีแท้บุญบุญไม่ใช่บุญธรรมดาบุญพิเศษพิเศษที่จะให้เราเสวยสุขล้วนๆเนี่ย มันเป็นต้องต้องต้องเป็นเป็นที่ใจเป็นผู้เข้าใจ นะใจเข้าใจเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่รู้ ไม่ใช่รู้ไม่ใช่เรียนไม่ใช่ฟังไม่ใช่สัญญาไม่ใช่เกิดจาก ศึกษา ไม่ใช่รู้จักว่าตำรา แล้วก็สัญญา รู้ไปหมดเลย อย่างนี้ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าอันนี้มันรู้แบบ เข้าใจจ้ะ มันเข้าใจแล้วมันจบ ประหารเลยค่ะ เพราะนั้นถึงว่า ปฏิบัติคำสอนพระเจ้า สอนให้ใจเข้าใจ เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนให้มันเข้าใจ พระเจ้าสอนยังไงสติปัญญา เดินปัญญา อธิบาย อธิบายบอกใจสอนใจทุกกรณีที่พระเจ้าสอน
เจ้าค่ะสาธุ
จ้ะ
เจ้าค่ะ
แล้วมันเป็นมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วมันเป็นใหญ่ มันเป็นประธาน มันเป็นผู้เลือกเป็นเป็นผู้จะเอาดีเอาชั่วเพราะพระเจ้าให้ฉายามันว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้เป็นใจมีอำนาจใจเป็นผู้เลือกใจจะเอาดีเอาชั่วขึ้นอยู่กับใจเพราะฉะนั้นมนุษย์มีสิทธิ์ตรัสรู้แจ้งโลกมนุษย์มนุษย์มีสิทธิ์ออกจากโลกใบนี้ในชาติใดชาติหนึ่งถ้าสู้ตายสู้ตาย สู้ตายสู้ตายนี่หมายถึงว่าขัดใจทุกกรณีฝืนใจทุกกรณีที่เป็นเรื่องของสมมติ สู้แข็งใจตัดสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ตัด มันเป็นมันเป็นอนัตตาสิ่งที่ท่านให้ตัดมันเป็นอนัตตา คืออารมณ์ไง ท่านให้ตัดอารมณ์ตัดเลยจ้ะท่านให้วาง ความความไม่ความยึดมั่น วางเลย นี่ครับ ท่านให้วางความอุปทานวางเลย ท่านให้วาง อ่าอ่าอารมณ์โลภโกรธหลง ท่านให้วางวางเลยนี่แหละค่ะนี่แหละตัดแบบนั้นแหละค่ะทีนี้วางมันก็เลยกลายเป็นว่าจิต ไอ้ใจแล้วใจเราเนี่ยมันเลยเป็นว่าเป็นใจ วิชาแล้วก็เป็นใจ บริสุทธิ์แล้วก็เป็นใจที่ หลุดพ้นเพราะไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกใบนี้เพราะเพราะว่าใจเข้าใจความจริง จ้ะปกติใจเข้าใจความสมมุติ จ้ะ เข้าใจตามสัญญาความจำแต่ เรียกว่ารู้ก็แล้วกันนะมันรู้รู้ตามสัญญาความจำ รู้ตามตามฟังตามศึกษาตามคำบรรยาย แต่ว่ามันยังไม่เข้าใจ จ้ะเพราะนั้น
เจ้าค่ะ
ถ้าอธิบายละเอียดละเอียดด้วยสติปัญญาเนี่ย มันจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นมีสติปัญญาเท่านั้นที่จะจัดการกับใจได้ที่จะพูดเป็นผู้ที่อธิบายใจได้มีสติกับปัญญา ท่านถึงว่าพระพระพุทธองค์ถึงว่ามาตรัสรู้แจ้งโลกด้วยพระมหาสติด้วยพระมหาปัญญาไม่ใช่เหรอ จ้ะเพราะนั้นพวกเราก็มีสติปัญญาทุกคนทีนี้ เอาออกมาใช้สิท่านถึงบอกว่าอาวุธมีในมนุษย์แล้ว ใช่ อาวุธมีมาในมนุษย์แล้วคือสติปัญญามีทุกคน เอามาจัดการกับจิตใจที่เป็นอวิชชา เอามาจัดการกับจิตใจที่เป็นธรรมชาติเอามาจัดการกับจิตที่มันมีอุปทานยึดมั่นของในโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเอามาจัดการกับที่มันหลงอนิจจังทุกขังอนัตตาเอามาจัดการกับที่มันหลงโลกใบนี้ที่พาทุกทุกสุขสุขที่เป็นโลกสมมติ เอาสติปัญญาตัวนี้แหละมันมีในมนุษย์พอดี มีมาในมนุษย์ทุกคน ที่ที่คุณครูสอนได้คุณครูก็เอาสติปัญญาไปเรียน แต่คุณครูเอามาใช้ระดับอยู่ในโลกแต่พระพุทธเจ้าให้เอาสติปัญญานี้เนี่ยมาใช้ระดับออกจากโลก
อ๋อเจ้าค่ะ
เอาสติปัญญาเนี่ยมามาสอนใจมาอบรมใจมาแก้จิตใจพาจิตพาใจออกจากโลก แล้วให้จิตตัวเองรู้ความจริง จ้ะแล้วให้จิตตัวเองเนี่ยเสวยสุขล้วนๆไม่ใช่เสวยสุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์ไม่ใช่ ที่ถ้า
เจ้าค่ะ
ถ้าปล่อยได้มันไม่ทุกข์เข้ามาไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะ มีแต่สุขล้วนๆมันเข้ามาไม่ได้ มันก็เหมือนซักผ้าแล้วสะอาดแล้วมันจะสกปรกได้ไงอ่ะ ถูกไหมคะ
เจ้าค่ะ
เหมือนกันก็นี่ก็ซักฟอกจิตใจนั่นแหละค่ะ อนุโมทนาบุญ วันนี้อัศจรรย์มากคุณครูสนทนากับแม่ยาวบึดเลย
สาธุเจ้าค่ะแม่จ๋า